Go โยก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมารีวิวฟอร์มทีมของกายหงิด Channel นั่นเองโอเคมาดูว่าฟอร์มทีมกายหงิดนั้นจะเป็นยังไงและนี่ก็คือบราในกลุ่มนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มทีมกายหงิดนะอันนี้เป็นฟอร์มทีมกายหงิด combo ของกายหงิดในสมัยตอนที่อะตอมิกของกายหงิดนั้นโคตรโคตรเนว แบบฟันทีแบบโคตรเวอร์ครับนี่ก็คือฟอร์มทีมของกายหงิดผมจัดฟอร์มทีมแบบกายหงิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็จะเปิดก่อนด้วยคิงแล้วก็เมทัลไนท์ติด buff กระดูกหักสีแดงทำให้ damage แรงขึ้นแล้วก็ลงลงท้ายด้วยจักรพรรดิเด็กโจมตีเพื่อติดกระหน่ำให้กับอะตอมิกยูอะตอมิกจะพูดว่ายูอาร์อะตอมิกร่าง เอส เอส อาร์ แล้วก็พอครบทั้ง สามอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็น คิงตัดลูกไฟไปก่อนแล้วก็เมทัลไนท์แล้วก็กระหน่ำแล้วต่อมาก็เป็นอะตอมิกฟันนะซึ่ง อะตอมิกคิซึมทรีวิ่งจอแตกแต่ว่าของผมมีจอแตกนะ นั่นแหละ ก็จะเป็นการจบ combo มาดูกันว่า combo นี้จะโหดแค่ไหน combo ของกายหงิดนะฮะเราจะไปทดลองกับคนที่พลังไล่เลี่ยกับเรานะ นั่นก็คือเฮ้ย รับเพชรแป๊บ โอเค เดี๋ยวมาดูกันคนที่ผมจะทดลองนั่นก็คือคนนี้นะฮะ พลังอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนโอเคก็พลังห่างกันนิดหน่อยฮะฟอร์มทีมเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า Let's go มานะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เริ่มการไฟฮะเปิดประเดิมก่อนด้วยฝั่งจักรพรรดิเด็กของ คู่ต่อสู้นะขอเปิดเสียงแป๊บ แล้วตามต่อด้วยแทงท็อปโอบลัสมาหนึ่งทีแป๊บนึงมันไม่ได้ feel เหมือนการหยิดก็เปิดแอนิเมชันโอเคมาตามต่อด้วยคิงแองจินเข้าไปกอดลงหนึ่งทีแล้วก็ เบิ้มไปจังหวะนี้ damage ไม่เข้าเลยครับแต่ได้ลูกไฟมาสองลูกแล้วก็บองเหล็กฝั่งเขาหวดมาแล้วตามด้วยยิงขีปนาวุธยิงเข้าไปติ้ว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 ติดตุกหักสีแดงไปถึงสองตัวแล้วกระบองเหล็กฝั่งเขากลับมาหวดหนึ่งทีแล้วตามด้วยโบล้อลูกเตะราชันเตะใส่ ที่ดำของเรานะครับโอเคยังเหนียวอยู่แล้วตองว่านี้อะตอมิกฝั่งเขาเปิดมาก่อนนะประเดิมด้วย damage สองล้านสามนี่โอ้โห โคตรจะรุนแรงนะฝั่งของผมนะได้เปิดกลับไปมั่งนะติดบทขยี้ไปหนึ่งตัวแล้วก็นำไปแล้วจังหวะนี้อะตอมิกฝั่งกายนี่อะตอมิกคิซึมสองล้านเจ็ดโอ้โหเกือบแตกยกตี แล้วจังหวะนี้ตามต่อด้วยแทงท็อปโอบรัสพุ่งไปอกกระแทกหน้าหนึ่งทีส่งกระบองเหล็กลูกรักของเขาอีกหนึ่งตัวลงไปนอนแดงอีกหนึ่งครั้งแล้วคิงฝั่งเขากลับมากอดอกหนึ่งครั้ง โดนเข้าไปที่หกแสน damage แล้วเพิ่มต่อด้วย turn ที่สองแล้วเปิดด้วยจักรพรรดิเด็กลัวแขนอนุมาตอีกรอบที่สองอะซัดเข้ามาจังหวะนี้ไม่มีตัวไหนล่วง น้องกลัวเล็กน้อยแล้วจังหวะนี้แทงเขามาเตอร์เข้ามาโอบลัสหนึ่งทีส่งที่ดำแล้วลงไปนอนแดนด้วยเช่นกันละตามด้วยคิงแองจิงกอดอดไปจังหวะนี้เข้าไปที่เจ็ดแสน เจ็ดหมื่น damage แล้วโดนบอลต่อยธรรมดามาเนื่องจากไม่มีลูกไฟอะตอมิกตีธรรมดามาแตกไปหนึ่งแล้วจำด้วยจักรพรรดิผมตีธรรมดาส่งผลให้อะตอมิกผม ติดกระหน่ำแต่ว่าไม่ได้ออก ulti แล้วแทงเขามาเตอร์ต่อยธรรมดาไป แล้วก็ติดบทขยี้มาจากฝั่งของเขาแล้วเริ่มโทสู่ turn ที่สามยังไม่จบอีกแล้วจังหวะนี้จักรพรรดิเด็กเขาลูกแขนอรมานมาเริ่มเริ่มเริ่มเข้าไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น damage แล้วติด stun หนึ่งตัวแล้วแทงท็อปอบล้านมาหนึ่งทีเข้ามาที่ตบตบใส่อะตอมิกอะตอมิกลูกละแตงยังยืนอยู่เข้าที่ห้าแสน damage ลูกโรชอยลูกเตะวาชันเตะเข้ามาใส่เด็กดอก ล่วงไปหนึ่ง step เข้าไปที่หนึ่งล้าน damage แล้วอะตอมิกฝั่งเขาไม่มีลูกไฟฝั่งธรรมดาแต่ว่าฝั่งผมมีลูกไฟป้อนเข้าไปอะตอมิกคิซัมเก้าแสนเจ็ดเฮ้ยเก้าแสนเจ็ดหมื่น damage แล้วแทงท็อปต่อยธรรมดาลูกไฟไม่มีและโอ้เด็กเปิดแขนมารอบที่สี่แล้วติด stun หรือไม่อะตอมิกเราไม่ติดเท โอ้โหทางเหนื่อยจริงๆแล้วแทงท็อปมาเตอร์ ขอโทษครับ เลทผมจะออกแล้ว โอเคแล้ว โอ้โห จบฮะ เป็นฝั่งกลางหยิดที่แพ้ แป๊บนึงฮะสเลด